สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับทิพย์นะคะ ตอนนี้ทิพย์พาทุกคนมาอยู่ที่โครงการ The Line Phahonyothinpark ค่ะ ที่นี่ขึ้นชื่อว่ามีสวนที่ใหญ่ที่สุดในย่านลาดพร้าวเลยล่ะค่ะ เพราะตัวโครงการเขาให้พื้นที่สีเขียวมามากถึง 8 ไร่ เยอะมากๆจริงๆค่ะ แค่ยืนอยู่ตรงนี้นะก็รู้สึกบรรยากาศร่มรื่นมากๆ ไม่เหมือนอยู่ในใจกลางเมืองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในโครงการจะน่าอยู่ขนาดไหนตามทิพย์เข้าไปดูด้านในกันเลย มามามา เดอะไลน์ Phahonyothinpark นะคะ เป็นคอนโดที่ตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองที่รักในธรรมชาติมาก ภายใต้คอนเซปต์ Magical Tree เรียกได้ว่าเป็นคอนโดสีเขียวแห่งแรกของแสนสิริเลยก็ว่าได้ค่ะ สังเกตดูสิคะ ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยเยอะมาก ที่นี่จะเป็นคอนโด high-rise สูง 32 ชั้น 1 อาคารทั้งหมด 880 ยูนิตค่ะ ที่จอดรถยนต์มีให้ประมาณ 60%นี่ยังไม่รวมซ้อนคันนะคะ นอกจากนี้ค่ะทางโครงการยังมีลิฟต์คอยส่งรถขึ้นไปยังลานจอดรถอีกด้วยนะคะ ซึ่งอาคารจอดรถเนี่ยจะแยกออกจากอาคารพักอาศัยทำให้มีพื้นที่ส่วนกลางแต่ละชั้นเยอะมาก หากใครใช้รถไฟฟ้าทางโครงการก็มี EV Charger ให้บริการอยู่บริเวณด้านหน้าโครงการเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญคือโครงการพร้อมเข้าอยู่แล้วนะคะ ตัวโครงการตั้งอยู่บนถนนพหลโยธินค่ะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลลาดพร้าว ติดกับโลตัสใกล้ BTS ลาดพร้าวเพียงแค่ 300 เมตร และ 700 เมตรจาก MRT พหลโยธินค่ะ นอกจากนี้ทางโครงการยังมีรถ shuttle bus คอยรับส่งถึงหน้าโครงการเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ โครงการเนี่ยยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด่วน ห้างสรรพสินค้า มหาวิทยาลัย โรงพยาบาล รวมไปถึงออฟฟิศต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โรงพยาบาลเปาโลค่ะ ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว มีโลตัสอยู่ด้านหน้า แล้วก็ออฟฟิศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น SCB Park นะคะ อาคารชินวัตร 3 SCG Head Office สำนักงานใหญ่ปตท The Line Phahonyothinpark ค่ะ Location is everything ค่ะ เป็นไปได้ทุกจินตนาการจริงๆ ดีไซน์คอนเซปต์โครงการก็คือ Magical Tree รูปแบบตัวอาคารเนี่ยเปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่มีการออกแบบเพื่อให้ลมเนี่ย flow ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ทุกคนมาดูนี้เร็วนี่ทิปเทิร์นผ่านมานึกว่าตรงนี้เป็นต้นไม้ธรรมดาแต่ไม่ใช่ค่ะ มาดูเร็ว ตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็น backyard ค่ะ ให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถมาเก็บผักสดๆ ไปทานกันได้ แล้วเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพริกเนาะเป็นผักเอาไปทานกับสลัดไป cooking ต่อบนห้องก็ได้นะคะ เอาจริงๆแค่เห็นก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันปลอดภัยแล้วมันก็ไร้สารพิษห่วงใยสุขภาพลูกบ้านด้วยค่ะ ที่นี่เนี่ยมีส่วนกลางให้ถึง 3 ชั้นเลยนะคะ ที่ทิพย์ยืนอยู่เราเรียกกันว่า Co Lifestyle ค่ะ ก็จะมีโต๊ะมีที่นั่งให้เราเนี่ยได้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจ ซึ่ง feeling chill มากมองไปด้านข้างฝั่งนี้นะคะ จะเป็นวิวสวนแบบพาโนรามาทำให้วันหยุดพักผ่อนหรือว่าวันไหนมีนัดประชุมหรือว่าคุยงานเนี่ยก็สามารถมานั่งใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวตามทิพย์เข้าไปดูด้านในนะคะ ว่าส่วนกลางที่นี่จะมีบริเวณไหนให้เราได้ใช้กันอีกเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลย สมมติวันไหนที่มีพัสดุมาส่งแล้วเราเนี่ยกลับค่ำใช่ไหมคะ ก็สามารถฝากนิติให้เอาไปไว้ใน smart locker ได้ หรือหากมี Delivery มาส่งค่ะ เราก็สามารถมารับของที่ช่องตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าปลอดภัยสุดๆเลยค่ะ แต่อีกหนึ่งอย่างที่ทิพย์ชอบมากๆนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีช่องไว้ให้บริการ ซึ่งช่วยลดการสัมผัสระหว่างที่เราติดต่อกับนิติได้ค่ะ จะบอกว่าตรงนี้เนี่ยวิวดีมาก มีโต๊ะให้เราเนี่ยได้นั่งเล่นชิลๆมาออกไปก็จะเห็นวิวสวนสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ เดินเข้ามาเราก็จะเจอกับ Welcome Hall ค่ะ คอยต้อนรับ โอ้โห บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยจัดมาได้ดีจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนกลางอื่นๆต่อเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง และตอนนี้นะคะทิพย์อยู่บนชั้น 22 แล้วค่ะ ที่นี่บรรยากาศดีมาก ลม flow สดชื่นนะคะ แล้วเราก็ได้เห็นวิวเมืองจากจุดนี้ด้วยนะคะ แล้วก็รอบๆเนี่ยก็ยังคงไว้ที่เป็นพื้นที่สีเขียวทำให้บรรยากาศเนี่ยดูร่มรื่นมากขึ้น แต่ชั้นนี้ไม่ใช่แค่วิวดีอย่างเดียวนะคะ เพราะเขารวมเอาหลากหลายกิจกรรม แล้วก็หลากหลาย co-working space มากมายไว้ที่นี่เลย เดี๋ยวไปดูห้องแรกค่ะ เราเรียกกันว่า Co-Cooking Studio ทำอะไรได้บ้างไปดูกันเลย ตอนนี้เราอยู่กันใน Co Cooking Studio แล้วนะคะ ที่นี่เท่มากทิพชอบเลย feeling เหมือนเราเป็นเชฟจริง ๆ นะ ที่ว้าวที่สุดนะคะ คือที่เนี่ยเขามีชุดเครื่องครบมากแล้วเป็นชุดเครื่องครัวที่เป็นแบรนด์ดังระดับโลกและนำเข้าจากเยอรมนีเลยค่ะ อย่างชุดครัวที่นี่เนี่ยจะใช้ยี่ห้อ Häcker เตาไฟฟ้า เครื่องอบ hood ดูดควันจะใช้ยี่ห้อ Miele ในส่วนของ sink ค่ะ เราใช้แบรนด์เป็น Clean Up ตู้เย็นโครงการใช้เป็น LG InstaView ทำให้เราเนี่ยมองเห็นของที่อยู่ภายในตู้เย็น ช่วยรักษาอุณหภูมิแล้วก็ลดการใช้พลังงาน หากใครลืมสูตรอาหารก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าโครงการเนี่ยเขามี Smart Mirror ไว้เปิดดูสูตรอาหาร และสุดท้ายที่ทิปชอบมากที่สุดก็คือเครื่องบดเศษอาหารเนี่ยแหละค่ะ บอกได้คำเดียวว่าโครงการนี้ใส่ใจสิ่งแวดล้อมสุดๆเลยค่ะ แล้วนอกจากห้องนี้ทำอาหารได้แล้วนะคะ ห้องข้างๆค่ะ ใครสายดูหนังเล่นเกมเดี๋ยวไปดูกันที่ Co-Living Lounge ไปดูกันเลย เข้ามาในนี้แล้วนะคะ จุดแรกเนี่ยได้ feeling เหมือนอยู่ในโรงหนังจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอภาพขนาดใหญ่ด้านหน้านะ จะมานั่งดูหนังดู Netflix เนี่ยได้หมดเลยค่ะ แล้วที่ชอบมากที่สุดก็คือโซฟาขนาดใหญ่ตรงนี้นะ เป็นครึ่งวงกลมทำให้เราเนี่ยชวนเพื่อนๆ หรือว่าครอบครัวมานั่งชมด้วยกันแบบนี้ก็ได้ และด้านหลังเพิ่มความสนุกมากขึ้น ตรงนี้เนี่ยเขามี Dare Shuffleboard นะคะทำให้เราเนี่ยเล่นเปตองรูปแบบใหม่เนาะทำให้เราแบบว่ามีความสนุกแล้วก็จอยกันในห้องนี้มากขึ้นแล้วที่ขาดไม่ได้นะคะ ด้านข้างค่ะที่แสงเข้ามาแบบนี้เนาะเขาจะมีกระจกเพดานใหญ่แบบ full height ทำให้เราเนี่ยมองเห็นวิวด้านนอกชัดเจนมากขึ้นค่ะ เดินถัดมาอีกนิดก็จะเจอกับ Co-working Space บอกเลยว่าใหญ่มากๆ มองเห็นวิวเมืองได้แบบเต็มตาเลยล่ะค่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้เนี่ยยังมี Co-Studio ไว้สำหรับให้ถ่ายรูปอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าที่นี่เนี่ย in trend สุดๆ ถัดมาอีกหน่อยค่ะ หากใครต้องการความเงียบในการทำงาน แนะนำให้นั่งที่นี่เลยก็คือ Rabbit Hole ค่ะ ข้อดีก็คือช่วยกันเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้เราเนี่ยมีสมาธิในการทำงานมากยิ่งขึ้น แล้วก็นอกจากนี้ทางโครงการนะคะ ยังมีห้องประชุมให้อีกด้วย และหากใครมีน้องเล็กๆนะคะ ก็สามารถนำน้องเนี่ยมาเล่นได้ที่นี่ เพราะว่าที่นี่นะคะ ถูกออกแบบและได้รับการรับรองจากโรงพยาบาลสมิติเวชสบายใจหายห่วงเรื่องความปลอดภัยได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนกลางชั้น 32 กันต่อเลยค่ะ และมาถึงชั้นสูงสุดของโครงการที่นี่ก็คือชั้น 32 นะคะ ก็จะเป็นโซนของ Twinkle Sky Pool ค่ะ บอกเลยว่าสระว่ายน้ำที่นี่ให้มาใหญ่มาก ยาวทั้งหมดเนี่ย 38 เมตรนะคะ สามารถว่ายน้ำไปกลับได้แบบฟินๆเลยค่ะ หรือใครอยากพักผ่อนชิลๆเนาะที่สระเนี่ยเขาก็จะมีโซนของจากุซี่นะคะ ให้เรานั่งพักผ่อน relax แล้วก็ชมวิวเมืองไปด้วย หรือบ้านไหนครอบครัวไหนมีน้องๆหนูๆอยู่ด้วยนะคะ ก็จะมีโซนสระเด็กให้อยู่ในบริเวณนี้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่โซน Active กันบ้างนะคะ ที่นี่คือห้อง The Story Gym ค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าที่โครงการเขาให้มาจัดเต็มมาก มองทะลุไปด้านหลังนี่คือห้องกว้างมากและอุปกรณ์ครบจริง ๆนะคะ แบ่งออกเป็น 3 โซนด้วยกันนะ โซนแรกที่ยืนอยู่นะคะ จะเรียกว่าโซน Smart Technology Equipment ค่ะ จะมีอุปกรณ์ใหม่ๆให้ลูกบ้านได้เล่นกันเยอะมาก อย่างเจ้า Rexbot ตรงนี้เนี่ยทำให้เราสนุกกับการออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะมาต่อที่โซนที่ 2 จะเรียกว่า Exercise Machine ค่ะ หากใครอยากปั่นจักรยานเสมือนปั่นอยู่บนพื้นที่จริง ต้องมาที่โซนนี้เลยนะคะ และโซนสุดท้ายเหมาะกับคุณผู้ชายมาก ๆ เพราะเรามีโซน Weight Training เดี๋ยวเราไปดู Facility อื่น ๆ ในชั้น 32 กันต่อเลยค่ะ ถัดมาจากสระว่ายน้ำค่ะ ตรงนี้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของโครงการเลยนะคะ เราเรียกว่า Vista Point เป็นจุดให้เราเนี่ยได้ขึ้นมาชมวิวกันได้ และที่สำคัญเห็นบริเวณต้นไม้รอบๆ เราไหมคะ ร่มรื่นมากทำให้ขึ้นมาปุ๊บนะ แค่ทิปเดินเข้ามารู้สึกว่าบรรยากาศมันน่านั่งชิลจริงๆ แต่ยังไม่พอค่ะ ด้านหลังของทิปตรงนี้เนี่ยเขามีพื้นที่ในการเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กๆด้วยนะคะ จะมีจุดให้น้องๆเนี่ยได้ก้าวกระโดดผ่าน Yellow Step ไปยัง Rabbit Hole ให้น้องๆมีความสนุกสนานมากขึ้น ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าด้านนี้ค่ะ ก็จะมีจุดให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้นั่งอยู่กับลูกๆด้วย เห็นไหมคะเป็นยังไงบ้างสำหรับโครงการ The Line Phahonyothinpark เนี่ยส่วนกลางเขาจัดเต็มจริง ๆ ค่ะ หลังจากพาชมรอบๆโครงการไปแล้วนะคะ เรามาดูห้องตัวอย่างกันบ้างดีกว่า ที่โครงการเนี่ยก็จะมีห้องตัวอย่างหลักๆอยู่ 3 แบบค่ะ ซึ่งแต่ละแบบก็จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันนะคะ จะเป็นแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำขนาดประมาณ 36.75 ตารางเมตร ใครที่ชอบนั่งเทรดคริปโตนะคะทิปแนะนำห้องนี้เลย ห้องนี้จะแบ่งเป็นสัดส่วนมากๆค่ะ เข้ามาเราก็จะเจอกับ living area ถัดไปจะเป็นห้องครัว ซึ่งเราจะได้เป็นครัวปิดสามารถทำอาหารได้แบบจริงจังเลยนะคะ อย่างเตาหรือว่าเครื่องดูดควันที่นี่จะใช้เป็นยี่ห้อ Mex ถัดมาอีกหน่อยจะเป็นห้องนอนค่ะ แต่สำหรับห้องนี้สิ่งที่ทิปชอบมากที่สุดก็คือทางโครงการเนี่ยเขามี walk-in closet ให้ด้วยนะคะ สุขภัณฑ์ที่นี่เนี่ยก็ให้เป็นของคอตโต้อย่างดี และข้อดีของห้องนี้ก็คือมีระเบียงยาวค่ะ อย่างห้องที่ทิปยืนอยู่เนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะ 40 ตารางเมตร ด้านหลังก็จะเห็นเป็นห้องนอนขนาดไซส์ใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็น living area ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเราเลย ข้างๆกันก็จะเป็นห้องครัวที่สามารถเก็บกลิ่นได้เหมือนกันนะคะ ถัดไปจะเป็นห้องนอน ซึ่งมาพร้อมกับตู้เสื้อผ้าที่ทางโครงการเนี่ยเขาจัดเตรียมเอาไว้ให้ค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนเป็น walk-in closet กันเลยทีเดียว อีกจุดหนึ่งที่ทิปชอบมากๆก็คือกระจกค่ะ กระจกที่นี่เนี่ยเป็นแบบ low E ค่ะ ซึ่งจะช่วยกันเรื่องของความร้อนแล้วก็เสียงรบกวนจากภายนอกได้อีกด้วยนะคะ และท้ายสุดท้ายค่ะกับห้องตัวอย่าง 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำขนาดประมาณ 32 ตารางเมตรค่ะ นี่แหละค่ะ เดินเข้ามาก็จะเจอกับห้องน้ำโซฟาเอาไว้นั่งเล่นดูทีวีเพลินๆ ที่นอนก็จัดไว้ให้อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ส่วนจุดไฮไลท์ของห้องนี้ก็อยู่ตรงนี้นี่แหละค่ะ เป็นครัวปิดติดอากาศขนาดใหญ่ค่ะ เอาใจคนชอบทำอาหาร ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ให้มาค่อนข้างกว้างเลยนะคะทำให้มีความคล่องตัวในการทำอาหารค่ะ และที่สำคัญค่ะ ด้วยความที่เป็นห้องครัวปิดติดอากาศทำให้เวลาทำอาหารกลิ่นจะไม่เข้าไปรบกวนในบริเวณห้องนอนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับโครงการ เดอะ ไลน์ Phahonyothinpark ที่วันนี้ทิพพาทุกคนมาชมโครงการที่นี่กันนะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่าสวยร่มรื่น ดีไซน์ห้องก็ดีทุกอย่างเลย แต่ที่ทิพชอบมากที่สุดก็คือบริเวณพื้นที่สีเขียวที่เขาให้มาเยอะมากๆ ใหญ่ที่สุดในย่านลาดพร้าวเนี่ยแหละค่ะที่ถูกใจมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าจะอยู่เองก็ดีนะคะ หรือว่าจะลงทุนเพื่อปล่อยเช่าก็คุ้มเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเรื่องบริการอื่นๆของแสนสิริก็ไม่แพ้ใครเลยค่ะ เพราะที่นี่มีทั้งระบบรักษาความปลอดภัยมาตรฐานแสนสิริ และยังมี Lift 24 ดูแลคุณจากส่วนกลางให้อุ่นใจได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีบริการหลังการขายที่ได้ทีมดูแลมืออาชีพ จาก Plus Property ให้โครงการสวยน่าอยู่อยู่เสมอเลยค่ะ ใครอยากมาชมโครงการจริงที่เดอะไลน์ Phahonyothinpark บอกได้คำเดียวนะว่ามาปุ๊บติดใจแน่นอนนะคะ ส่วนวันนี้ทิปไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ บาย